สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะครับ อี พี นี้ไปเยี่ยมชมวิไลฟาร์มนะครับวัวบราห์มันเลือดร้อยพ่อพันธุ์ชั้นดีนะครับให้เม็ดสีสวยๆนะครับไอ้สีประดู เค เอฟ เจ็ดสอง นะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมแล้วกันครับว่าวัวที่เป็นวัวนำเข้านะครับ จะมีลักษณะหน้าตาโครงสร้างยังไงนะครับชัดเจนมากนะครับคลิปนี้กับวัวพ่อพันธุ์ชื่อไอ้สีประดู เค เอฟ เจ็ดสอง เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมทำความรู้จักไปชมกันครับอันนี้มาเยี่ยมชมวิไลฟาร์ม
ครับ
อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่ ตำบลขอมครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
มหาสารคามอืมผมเคยไปเยี่ยมชมที่มหาสารคามนะเคยไปบอระบือไปดูควายนะครับอันนี้เป็นพ่อพันธุ์ชื่อว่าอะไรครับ
ครับ ไอ้สีประดูครับ
อะไรนะครับ
ไอ้สีประดู
ไอ้สีประดู
เค เอฟ เจ็ดสอง
เค เอฟ เจ็ดสอง ไอ้สีประดูเอามันลุกลุกขึ้นได้ไหมครับ
ได้
อ่าแป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับชมไอ้สีประดูนะครับกี่ปีแล้วพี่ตัวนี้
ห้าปีครับ
ห้าปี น้ำหนักกี่กิโลครับพวกนี้
ประมาณตันสอง
ตันสองเลยเหรอโอ้ แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับไอ้สีประดูนะครับ เค เอฟ เจ็ดสอง อืม
หมายเลขหกสิบนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับทำไงจะได้เห็นชัดๆอืม
หกห้าไม่มา หกห้าไม่มา
ตัวพ่อพันธุ์นี่สักกี่ปีถึงจะไม่ให้ลูกครับ
ก็ได้ไปเรื่อยๆครับ
ได้ไปเรื่อยข้อดีของข้อดีของวัวตัวนี้มีอะไรบ้างครับ
เป็นวัวที่มีเม็ดสีที่เข้มสีแดงเข้ม
ครับผม สีแดงเข้ม
ครับแล้วก็หนังหนา
หนังหนา
กระดูกใหญ่
กระดูกใหญ่อืม เนี่ยผู้ชมครับ อืม เค เอฟ เจ็ดสอง อันนี้ขายน้ำเชื้อด้วย
ขายครับ
หลอดละเท่าไหร่ครับในในงานเนี่ย
ในงานปกติ ชุดละ สี่พันสิบห้า หลอดครับ
สี่พันสิบห้า หลอด
ในงาน สี่พันยี่สิบ หลอดครับ
สี่พันยี่สิบ หลอดขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ครับผม ศูนย์แปดสามครับ หนึ่งห้าหนึ่งครับสามแปดสองห้า
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดสามครับหนึ่งห้าหนึ่งสามแปดสองห้า
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่นำเข้าจาก
อเมริกา
อเมริกาขนเครื่องบินมาเลยเหรอ
ครับ
โอ้ <laughs> จริงๆเลยครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้วัวสามารถที่จะขนเครื่องบินได้ด้วย ราคาน่าจะเป็นล้านเลยนะผมว่าเนาะ เนี่ยผู้ชมครับ เค เอฟ เจ็ดสอง ไอ้สีประดูนะผู้ชมครับนี่ดูชัดๆเลยนานๆช่องเราจะมาเจอวัวสวยๆนะครับปกติก็วิ่งแต่ทุ่งนานะครับงานนี้มาเจอฟาร์มใหญ่เลยนะครับอยู่มหาสารคามเนาะ
ครับ
มีวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับที่คอกนี่
มี บีฟมัสเตอร์ครับ
บิ๊กมาสเตอร์
บาร์มัน
อืม
มีแบงกัสครับมีชาโลลี่
ครับผม ครับผม ไอ้ที่เขาบอกว่าไข่ดีไม่ดีเขาดูยังไงพี่พอจะแนะนำได้ไหมครับ ไข่วัวเนี่ย
ครับ
สำหรับคนที่มีวัวพ่อพันธุ์บ้านๆเราน่ะ
ครับก็ไข่มันหย่อนเสมอกันครับ
อ๋อ
ไม่มีข้างไหนเล็กข้างไหนข้างไหนใหญ่
อ๋อครับผม โอ้ขาใหญ่มากเลยเนาะ
ครับ
ขาใหญ่จริงๆ
ครับ
<laughs> ให้สีสวยด้วยตัวนี้การันตีเลยใช่ไหมครับอืม
ครับ การันตีเลยครับ
เคยผสมจริงไหมครับพวกนี้
ไม่ได้ผสมจริง
เอาเอาแต่น้ำเชื้อ
ครับ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวัวพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ เค เอฟ เจ็ดสอง ไอสีประดูนะครับจากมหาสารคามแถวนั้นเขาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรกันครับมหาสารคามเนี่ย
ครับ ก็วัวบ้านๆเราเนี่ย
วัวบ้านๆเราแต่ถ้าเรามีพ่อพันธุ์อย่างนี้ก็เป็นการพัฒนาที่ดีเนาะ
ครับ
ครับผม เค เอฟ เจ็ดสอง ไอสีประดูนะครับอ่ะพี่ปล่อยได้เลยครับ ใหญ่จริงๆ เชื่องไหมพี่วัวพวกนี้ เชื่องไหมครับ
เชื่องครับ
เชื่องใช่ไหมครับ
ครับ
ดูแลอย่างดีเลยใช่ไหม
ดีครับ
ให้กินอะไรบ้างพวกนี้
ก็มีอาหารข้นครับข้าวโพดสับ แล้วก็หญ้าสด
อ๋อแล้วทำไมมันอ้วนอยู่ตัวจังเลยฮะ
แล้วก็ให้ฟาง
โอ้สายอ่านกันเรียบร้อยแล้วทั้งหมด
ก็
ลงมา
อยู่ตัวแล้วครับอายุเท่านี้
ตัว มา
อ๋อ เริ่มรีดน้ำเชื้อสักกี่ปีครับพี่ถึงรีดรีดน้ำเชื้อเนี่ย
สองปีครึ่งก็รีดได้แล้วครับ
สองปีครึ่งก็รีดได้แล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ เนี่ยผู้ชมครับแป๊บหนึ่งนะครับ